รับหนึ่งครับ ติดรับสองยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาด้วยแล้วลั่นด้วยทุกคนโอ้โหดูครับ เอาครับศิษย์พ่อแก่ครับ วางโซนโดยพี่ยุครับลูกนี้ขึ้นมาวางโซนได้สวยครับใบแรกครับ ประธานหนูไม่รอช้าครับส่งทางด้านของพี่เอสเข้าวงมาครับ ลูกนี้ ตีโดนรับหนึ่งแต่ต้องติดครับพี่เอสยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาหรือเปล่าโอ้โหออกทั้งสองใบครับ ทางด้านประธานหนูต้องเป็นฝ่ายขึ้น คุมโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งใบครับแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ ศิษย์พ่อแก่เอายังไงครับน่าจะส่งทางด้านของพี่ยุไปวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับ จะขึ้นวางโซนอยู่ตรงไหนครับลูกนี้ ขึ้นมาวางโซนเปลี่ยนหรือเปล่าครับยังไม่เปลี่ยนลูกนี้ครับในสนามยังเสียอยู่หนึ่งแต้มครับให้กับประธานหนูครับ ศิษย์พ่อแก่ครับ ส่งทางด้านของ ผู้ใหญ่ม่อนเข้าวงมาลูกนี้ตีโดนรับหนึ่งติดรับสองครับ ยกขึ้นมาลูกนี้ลายไม่ตรงครับ แล้วจะส่งทางด้านของพิยุมาวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกครับลูกนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้เปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ประธานหนูไม่รอช้าครับส่งพีเอสเข้าวงมาครับ ตีโดน รับหนึ่งครับ ติดรับสองยกขึ้นมาใบนี้ใส่คาด้วยแล้วลั่นด้วยทุกคนโอ้โหดูครับ ลูกนี้พีเอส ยกขึ้นมาแล้วใส่คาครับ ในสนามนี่เหลือแค่สองลูกทุกคน โอ้โหเต็มเหล็กเลยครับใบนี้ครับ จะเอาอย่างไงครับ โอ้โหทางด้านของศิษย์พ่อแก่ครับเอาอย่างไงครับ ส่งทางด้านของ ผู้ใหญ่ม่อนมาวางโซนใหม่หนึ่งลูกแล้วลูกนี้โอ้โหโดนเม็ดทุกคนไม่เดินครับ ในสนามนี่เสียอยู่2แต้มครับ แล้วจะวางโซนใหม่อีกหนึ่งลูกลูกนี้ยกขึ้นมาชนสกิดมาแล้วเปลี่ยนเก็บหนึ่งแต้มไปได้ครับโอ้โห เป็นไปได้ทุกคนลูกนี้ครับ โอ้โหดูครับ ชิ่งเป็นสนุกเลยทุกคน ทางด้านของประธานหนูไม่รอช้าส่งพีเอสเข้าวงมาอีกหนึ่งใบตีโดนรับ2ติดรับ3ยกขึ้นมาใบนี้ตีโดนเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับ ดูครับลูกนี้ยกขึ้นมาครับนี่ครับ มันไปลั่นลูกตัวเองออกด้วยครับ ประธานหนูครับจะตีรับ2ติดรับ3หรือเปล่าลูกนี้ประธานยกขึ้นมาสกิดโอ้โหยังไม่เปลี่ยนยังได้แค่หนึ่งแต้มอยู่ครับ น่าจะต้องซ้ำอีกหนึ่งใบลูกนี้ยกขึ้นมาอีกหนึ่งลูกครับเก็บหนึ่งแต้มในสนามไปได้ครับลูกนี้ครับ